ไหลลงจุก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 อย่างนี้เลย
เหมือน
น่ารัก
yimyam TV คลิปนี้เรายังจะมาเล่นโหลแก้วเวทมนต์นะคะ
โอ้ได้คนละ2 อันเลยเหรอ
เรามาแกะกันเลยนะคะ
แตกต่างกันไหมสี่อันเนี้ยค่ะ
แตกต่างกันค่ะ
อันไหนที่มันแตกต่างกันตรงไหนคะ
มันมีสีข้าง
เหมือนเป็นเพชรตรงนี้นะคะสีต้องทำยังไงก่อนนะขอดูหน่อย
ต้องแกะตรงนี้
อันดับแรกเลยเหรอคะโอ้โหหนูยิ้มมุมจับอย่างนี้ดีมากเลยค่ะ
แกะข้างนอก
แล้วก็แกะออกทั้งหมดเลยเหรอโอ
อ่าฮะ
้
แล้วก็ดึงตรงนี้เอาอันนี้ออกนะคะ
ย โอ้
โอ้ยมีของด้วย
มีอะไรบ้างที่ดึงออกมา
มีอันนี้
ได้ค่ะมีอันนี้นะคะ
มีอันนี้นะคะ
อันนี้นะคะก็ไม่รู้มันคืออะไรก็เลยเรียกว่าอันนี้อันนี้
มันต้องดูด้านนี้สิแม่ปุ๋ย
มี2สีนี้นะคะมี2 5 6 4ฮะ ตัวเลขนี่บ่งบอกอะไรเหรอคะ
ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ย
ฮะ
แต่รูปมันไม่เหมือนกันนะสิ
โอ้จริงไม่เหมือน
เฮ้ย
นี่ของหนูยิ้มนะคะ
มันจะได้ตัวอาจจะเป็นลักษณะพิเศษของมันก็ได้มันได้ตัวนี้แน่
และนี่ของหนูแย้มค่ะ โอ้ยเป็น rare item หรือเปล่า
ยิ้มได้เป็นเขา
ฮะ โอ้ยเป็นเหมือนปะการังเลยเขากว้าง
เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ
มันได้เป็นอันนี้
อันนี้เป็นเหมือนไข่อะไรอะ
พอแล้วนะคะ
เตรียมของอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะโอเคอันดับแรก
ดึงแค่นี้เรียบร้อยเลยนะคะ ต่อไปใส่ผงสีชมพูนะคะ
โอ้ ดึงอย่างนี้เลยเหรอคะเสร็จแล้ว
ต่อไปใส่ ซอส
อ่ะสอง
ยิ้มใส่ผงสีชมพูแล้วนะคะซอสเหรอ
เป็นซอส <laughs> เป็นน้ำยิ้มก็จะใส่แล้วนะคะ เสร็จแล้วเป็นยังไงเอ่ย โอ้ยมีโอ้ ไหลลงจุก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 อย่างนี้เลยต่อไปเราก็จะเทน้ำเปล่าลงไปเลยนะคะ จนถึงขีดสีชมพูเล็กๆตรงนี้ เบอร์4ค่ะของหนูยิ้มได้เป็น
ใส่นะคะ
ดาว ของหนูแย้มนะคะได้เป็นอะไรเอ่ยอุ้ย ต่างกับหนูยิ้มนะหนูยิ้มได้เป็นสีเหลืองเป็นดาวเหรอ
ส่วนของยิ้มได้เป็นเหมือนเพชรแบบนี้
อุ้ย หนูแย้มได้เป็นเหมือนใบไม้เขียวๆต่อไปค่ะใส่น้ำเบอร์5
ต้องระวังหมด ต้องระวังหมดทุกอันเลยค่ะ
ใส่ได้ยัง
ลบกระดาษเมื่อกี้ที่ใส่อะไรนะ
โอ้ยไหลลงไปแล้ว
ผิดมันจะล้นไหมเนี่ย
โหเต็มเลยอะ เต็มขวดเลย
เบอร์ 6เหมือนจะเป็นรูปนี้นะคะ
ตัดแล้วก็ต้องอุ้ยสวย ดูของหนูยิ้มอะไรนะ ตัดโดนหรือเปล่า อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่
อุ้ยน่ารักค่ะหนูยิ้มใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็ทำการเขย่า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 ซ้ายขวานะคะเราจะไม่เขย่าขึ้นขึ้นลงขึ้นลงต่อไป
ต่อไปเราต้องดึงอันนี้นะคะ
สลักข้างบนอุ้ย
มันเป็นคาถาค่ะ ต้องหมุนก่อนหมุนให้มันเข้ามาตรงนี้
ต้องหมุนเอาหมุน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 
1 2
พอ30 วิ โอ้ยของหนูยิ้มมาแล้ว
ไม่ใช่ตัว ที่เห็นเหมือนในนั้นคนละตัวกัน
เห็นไหม มันไม่ใช่
มันเริ่มมาแล้ว
อย่างที่เราคิด
อยากได้ตัวนี้มายิ้มชอบตัวนี้
จริงเหรอ น่ารัก น่ารัก
ยิ้มว่าได้แล้วนะ
อ้ายน่ารักมาก
แกะกัน
เสร็จแล้วทำไงต่อคะ
เราจะหมุน เปิดฝานะคะหมุนเปิดฝา
หมุนอย่างนี้เลยเหรอ หมุนอย่างนี้ทำไงต่อ ฮะ
นี่ค่ะ
ยกน้องขึ้นได้อย่างนี้เลยเหรอ น้องอยู่ในแคปซูล
หมุนเปิดได้เลย
ว่าทำไงต่อคะ ว้าว ทำไงต่อ โอ้
โอ้
ยน่ารักมาก
น้อง ผิวสีฟ้า
สวยมาก น่ารักมาก หนูยิ้ม ขออนุญาตลองหมุนดูค่ะ แม่ปุ๋ยช่วยละ โอเค เด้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 โอ้ยน้อง สวยสี ผมน้องสีสวยมาก อุ้ย หนูแย้ม จี๊ดมาก ดูผม หน้าตา ชุด รองเท้า
แม่ปุ๋ยดูนี่
น่ารักมาก ตัวที่สอง
ทำไปเลย
เริ่มได้เลย
แม่ปุ๋ยเลยได้ไหมใส่นี่นะคะใส่สีชม
โอเคค่ะ
พอดีเลย
ใส่ถุงเล็กเบอร์4 ฮะ
ยังได้เป็นเพชรแบบที่หน้าปกเลย
อุ้ยได้เป็นเพชรแบบที่หน้าปกเลย
หน้ากล่องนะคะหน้าถุง
ของหนูยิ้มคืออะไรหรอ
เกล็ดปลา
เป็นเกล็ดปลา
ใส่ลงไปอาจจะได้อะไรเกี่ยวกับเรือเนี่ยใส่ลงไป
ถุงเบอร์5อุ้ย ลงไปแล้วต่อไปใส่เบอร์6ใครได้อะไรจ๊ะ
แล้วมันได้ไข่อะไรสักอย่างนะ
อยู่บนถุงเลยค่ะใส่ลงไปเลย
นี่เลยนี่
เสร็จแล้วก็เขย่าซ้ายขวา กด ก็จะเห็นที่
ได้ละ
ชัดเจน อ่ะเปิดฟ้าเปิดฟ้า หรอ
ใช่
เอาแล้วนะลุ้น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  โอ้ยดูจากข้างหลังผมยาวมาก
อยากได้อ่ะทำไมของเพื่อนสิ
ดูจากข้างหน้าดูสิ จากข้างหลัง ว้าวกระโปรงหนูแย้มแบบเท่มากอะเท่มาก เป็นเหมือนนักรบชุดเกราะ โหยเหมาะกับหนูแย้มมากเลยนะ น้องสามารถเปลี่ยนชุดเปลี่ยนรองเท้าได้ นี่ไงหนูยิ้มถอด
นี่
นี่ไงถอดรองเท้าได้ อันนี้ก็ถอดได้นะ
น้องสามารถถอดกระโปรงได้
โอ้ยถอดชุดได้หมดเลยน้องถอดรองเท้าได้ นี่ถอดชุดได้ไหม ชุดก็ถอดได้
นี่ เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย
อึ๊บ
น้องถอดชุดได้
ใส่กลับก่อน แลกชุดกันได้ไหมอ่ะ
แลกชุดกันได้ นี่คือ 4ตัวทั้งหมดนะคะ
บวกหนึ่ง
ที่หนูยิ้มหนูแย้มได้นะคะนี่ของหนูแย้มนะคะหุยเท่มากเลยถ้าดู
ทะเลหนึ่งบวกหนึ่ง ได้ ทะเลหนึ่งบวกหนึ่งนะคะ
นี่น่ารักใสๆ ว้าว
ตั้งสิ อ่ะ
สำหรับใครนะคะที่อยากได้ของเล่นชิ้นนี้ก็สามารถสั่งซื้อสอบถามข้อมูลได้ที่นี่เลยนะคะ Baby Ting Shop ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย